ชื่อนางสาวแก้วตานวลจันทร์ เกิดวันที่ สิบสาม เดือนมกราคม พศ สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า เป็นลูกสาวคนเดียวของคุณแม่บางออนเนียมหอม และคุณพ่อประนอมนวลจันทร์ ซึ่งคุณพ่อได้เสียชีวิตชีวิตไปแล้ว น้องตุ๊กเข้าศึกษาชั้นประถมศึกษาที่โรงเรียนบ้านดงน้อย จนจบป หก แล้วน้องตุ๊กก็ได้ไปเรียนต่อชั้นมัธยมศึกษาที่โรงเรียนหนองพระพิทยา จนจบม หก ครับ หลังจากนั้นน้องตุ๊กก็เริ่มมีอาการป่วย ในช่วงอายุ สิบเก้า ปี น้องตุ๊กได้ฟังข่าวประเสริฐเรื่องของพระเยซูคริสต์จากรายการวิทยุ น้องตุ๊กก็เกิดความเชื่อในพระเจ้า ตัดสินใจต้อนรับพระเยซูคริสต์เป็นพระผู้ช่วยให้รอด ก็คือเชื่อว่าหลังจากความตาย น้องตุ๊กก็จะได้ไปอยู่ในสวรรค์กับองค์พระบิดา น้องตุ๊กนั้นเป็นน้องสาวที่น่ารักตั้งใจเรียน เป็นที่รักของเพื่อนๆ เป็นคนที่เขียนหนังสือสวยจนเป็นที่คุณครูใช้ เพื่อนๆก็ใช้ด้วยนะครับ ขณะที่น้องตุ๊กเจ็บป่วย น้องตุ๊กได้นมัสการพระเจ้าส่วนตัว โดยที่ขอบทเพลงนมัสการในสมัยยังเป็น เอ็ม พี สาม ก็ฟัง เอ็ม พี สาม จากข้าพเจ้า แม้ขนาดที่เจ็บป่วย น้องตุ๊กก็ไม่เคยบ่นต่อว่าพระเจ้า แต่ยิ่งหิวกระหายและนมัสการพระเจ้าส่วนตัวอยู่เสมอ โดยการที่ขอเพลงนมัสการจากข้าพเจ้าเสมอ จนมาระยะหลังน้องตุ๊กมีอาการเจ็บป่วยหนักเนื่องจากว่าต้องกินยาอาการป่วยคือเป็นหมอตรวจว่าเป็นจิตเวชก็รับยาทุกเดือนนะครับทำให้เกิดโรคซับซ้อนคือกลายเป็นโรคตับอักเสบ แล้วก็มีอาการป่วยหนักติดเตียงนอนติดเตียงเป็นเวลาหนึ่งเดือน แต่น้องตุ๊กก็ยัง แสวงหาพระเจ้าส่วนตัวโดยขอเพลงนมัสการจากข้าพเจ้าอยู่เสมอ และน้องตุ๊กได้มีโอกาสได้ วันที่ ยี่สิบ นะครับ เดือนกร-เดือนกรกฎาคม น้องตุ๊กได้ ล่วงหลับไปอยู่กับพระเจ้า ก่อนที่น้องตุ๊กจะเสียชีวิต น้องตุ๊กได้เข้านมัสการพระเจ้าที่คริสตจักรพระสิริ อำเภอชาติการ จังหวัดพิษณุโลก และก็ได้เข้าไปนมัสการพระเจ้าที่คริสตจักรภูเขาซีโยนบ้านรักไทย อำเภอเนินมะปราง จังหวัดพิษณุโลก น้องตุ๊ก ได้จากไป อยู่กับพระเจ้า อย่างสงบสุข ในวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ครับ ขอบคุณครับ